อันนี้ทําง่ายมากเลยอ่ะอันนี้เป็นโบาดานเรียบร้อย,ยทำแบบนี้เลย คือคนพูนะคะก็่คัือบนอกน่องนี้กอกถึงที่มาที่ไปของอน้านะคะอันนี้ก็คือคนที่มาเยี่ยมเดียนนะก็จะมาแล้วก็ลงชื่อเอาไว้มีปากกาสมุดพร้อมนะคะปุ้น เป็นตู้จดหมายเยี่ยมเยียนสำหรับคนที่มาเที่ยวลงชื่อเอาไวเ้เยี่ยมเยียนนั่นเองจ้ะบอ่อบ้าดานสามารถเอาน้ำขึ้นมาได้ง่ายบอ่อนี้สะอาดมาตรฐานมากนกค็อกกี้เป็นร้อยมาเวียนมาเวียนไปกันอยู่ไม่ห่างบอ่อน้ำมีอ่างน้ำใส่น้ำไว้สำหรับ นกพลอกกีสีชมพูและอีกหลายชนิดเลยคาราวนแคมปิ้งตั้งอยู่ก่อนแล้วถ้าเข้ามาถึงก่อนแล้วเขาอยากพักที่นี่นนช่วงตั้งแต่บ่ายไปไเขาก็จะตั้งแคมป์กันเลยนะจ๊ะึ้นไปอีกีสิบสามเวลวนตี้ทรกาลบา